สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลุงป้าพากินจะมาตำแตงปลาหมึกนะคะรอติดตามกันเลยจ้า
นี่คือขั้นตอนการเตรียม วัตถุดิบ ปลาหมึกเราก็เป็นปลาหมึกสดนะครับ หมึกสดล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับผม เอาตรงเอาตาเอาหยังออกเรียบร้อยครับผม เราก็เตรียม เนาะ ว่าเราจะทำเมนูตำแตง
ต้องเอาไปลวกก่อน ขาวจั๊ว
เดี๋ยวเราเอามาลวกครับพี่น้องครับว่าตอนนี้เราตั้งไฟไปแล้วนะ ตั้งน้ำไปแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนเราลวกครับ เดี๋ยวขณะที่เรารอนะครับรอน้ำเดือดที่เราจะลวกนี่ครับให้ดูวัตถุดิบนะครับ เนี่ย ที่เป็นหมูกระจกนะครับหมูกระจกแล้วก็เป็นนี่มะนาวเป็นมะนาวอย่างดีนะครับพี่น้องเป็นมะนาวอย่างดีครับนี่ ให้น้ำไหลกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็จะเป็นถั่วเป็นมะเขือเทศเป็น เนี่ยครับ แล้วเราก็จะมีไก่ย่างสมุนไพรด้วยครับนี่ไก่ย่างสมุนไพร ทางร้านเรารับนะครับ สำหรับท่านที่มีสิทธิ์นะครับผู้ใดมีสิทธิ์นะครับสิทธิ์คนละครึ่งก็ใส่ได้เด้อ
โอ้น้ำเดือดแล้วลุง
ฮะ
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วครับพี่น้องครับไปเบิ่งไป
ต้องลวกตอนน้ำเดือดนะคะ
โอ้โห
เพื่อไม่ให้ปลาหมึกมันเหม็น แต่ปลาหมึกเราล้างสะอาดแล้ว ล้างหลายรอบมาก
ดับกลิ่นคาวกลิ่นอะไรนะครับแต่ว่าปลาหมึกเราก็ล้างดีแล้วแหละ เราก็อยากให้มันดียิ่งขึ้นครับ
บางคนบอกว่าใส่ขิงข่าตะไคร้ลงไปเพื่อจะให้มันหอมสมุนไพรจะบอกเลยว่ามันตำแล้วมันไม่อร่อยค่ะ ถ้าเป็นเส้นลวกจิ้มมันโอเค
มาเลยครับพี่น้องครับ อันนี้คือเมนูตำแตงตำแตงอะไรนะ
ตำแตงปลาหมึกค่ะ
ตำแตงปลาหมึกนะครับ เราก็จะ
ที่ร้านจะไม่ใช้แตงใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ใช้แตงแก่ เพราะว่าเวลากิน รู้สึกว่ามันไม่อร่อยมันไม่เหมือนแตงอ่อน แตงอ่อนจะมีความกรอบ แล้วแตงเราก็ต้องเข้าเย็นทุกลูก ผ่านความเย็นมา เห็นไหม น่ากินน้ำยั่วๆ
ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนะ โอ้ย
ค่ะ ปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยจ้า
นี่ครับทุกคนครับ หมึกใสๆครับ ตำแตงน้ำช้ำๆต้องแบบสดน้ำครับพี่น้อง สายเส้นก็ต้องมาแล้วคันน้ำหลายสายเส้นครับขนมจีนครับ
เอกลักษณ์ร้านเราทุกเมนูนะคะ ทิ้งไม่ได้เลย เขาเรียกอย่างหน้าปักหอมเปรย์บ่
ผักหอมเปรย์แล้วอยู่บ้านเอิ้นหอมเปรย์
หอมมาก signature ร้าน อยากได้รสชาติไหนบอกแม่ค้าได้นะคะ เห็นไหม ไปตักใส่จานแป๊บ มาจ้า พร้อมเสิร์ฟ
แล้วแล้วครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอ้โห จัดจ้านแน่นอนครับ ลูกค้ามักรสชาติใดหรือว่าอยากให้เฮ็ดแนวใด ก่อนที่จะอันเนี้ยสามารถแจ้งรสชาติได้เด้อครับ แจ้งได้เด้อ ชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบเผ็ดชอบอะไรก็แจ้งได้เลยนะครับ จัดให้ตามใจท่านเลย
น้ำฉ่ำๆ ขนมจีน10 บาท
หากไม่แจ้งก็คือรถไม่ หากไม่แจ้งก็คือท่านจะได้รถแม่ค้าครับ ป๊าดพี่น้อง อื้อหือ นี่แหละครับ ปานนี้เหรอขอแจ้งพิกัดร้านหน่อยนะครับ ร้านเราอยู่บึงสามพันนะครับ บึงสามพันอำเภอบึงสามพันนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีบริการส่งในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ 0924548548 ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เจ้ เจี๊ยบ โคตรแซ่บนะครับผม ไปดูกันเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคนกับ เมนูต่อไปครับ ยั่วๆตรงนี้ ขนมจีนพร้อมนะครับพี่น้องเนาะแบบนี้ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย